พอไปด้วย พอไปด้วยนะ
มา มา <laughs> อ้วนไม่เอา ลงเร็วไม่เอา อ้วนอ้วนลงก่อนไม่เอาลูกหนูหนักมากเลยนะ
แม่
อ้วนไม่เอา
พอจะขึ้นไปนั่งข้างๆแม่นะ
ลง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 
นะแม่นะ
อุ้ยไอ้อ้วน ลงเร็ว ไม่ไม่ไม่ ไปข้ามไป แม่ปิดแล้วนะ
แม่
ไม่ให้ไปด้วยหรอก
แม่พอไปด้วยนะ พองอนแม่แล้ว พองอนแม่แล้ว ต้องเก็บของอ่ะแม่บ่นจังเลยนะพ่อน่ะเบื่อแม่แม่น่ะบ่นเก่งมากเลยอ่ะ
เอามาเก็บ เอามาเก็บลูก
อ้า พอเอาไปเก็บก่อนนะ
เอาเอามาเก็บเนาะ
เบื่อแม่จัง